ครับก่อนอื่นกับสวัสดีพี่น้องชัยภูมิบ้านเฮานะครับ
วินาทีพ่อนนท์ โดนสัมภาษณ์ด้วยจ้า
ดีใจหลายเห็นพี่น้องออกมาหลายมื้อนี้นะครับ เราจงภูมิใจว่าหนังเรื่องคายอ้อตอนนี้คือระดับประเทศแล้วครับ ส่วนหนึ่งของภาพยนตร์คายอ้อคือของลูกหลานของพี่น้องชัยภูมิเขาครับ
ปรบมือให้เขาหน่อยครับ พูดน้อยๆแต่
ครับตอนนี้ผมเหมารอบไว้รอบนึงนะครับเดี๋ยวกำลังเฮ็ดบัตรอยู่เดี๋ยวจะแจกพี่น้องทุกคน
โอเค โอ้โห
นะครับ
สุดยอด ประมาณกี่ที่นั่งครับนนท์ฮะ
200 กว่าที่นั่ง
200นะครับหนึ่งรอบ200กว่าที่นั่งครับผมอานนท์จัดให้นะครับ
ครับ รอบ 5 โมง
5 โมง
5 โมงครึ่ง
5 โมงครึ่ง5 โมงครึ่งครับไม่นานครับ
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงบอสโจกับมาอีรถ
ได้ครับผมอีกแป๊บหนึ่งนะฮะ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ คนมาถ่ายรูปกับ
อีกแป๊บเดียวนะครับ
ตอนนี้คนก็เริ่มมาหลายหลายค่ะ
มีอะไรยังไม่ได้แจกเด็กใช่ไหมฮะ
ไปถ่ายรูปได้นะคะบ่เป็นหยัง
อ๋อยังไม่ได้แจกเด็กนักเรียนอะไรเหรอ
ไปถ่ายรูปได้เด้ น้องเขา เป็นธรรมชาติดีค่ะบ่ถือตัว
อ๋อ มีอะไรที่จะแจกไหมครับให้ผมช่วยแจกให้เด็กไหม
ได้ค่ะไปเลย ไปเลยค่ะบ่เป็นหยังน้องลูกเขาใจดี
อมยิ้มมีไหมครับอมยิ้มพวกอะไรเนี่ยไม่ได้หามา เพราะว่านี่องค์น่าจะซื้ออมยิ้มเอาไว้สักกล่องหนึ่งนะฮะเด็กกำลังจะมายืนรอนะครับ นะครับ
โอ้ FC สาวน้อยเยอะเด้อชัยภูมิจ้า
ท่านที่ถ่ายรูปแล้วนะครับผมนะครับ ท่านที่ถ่ายรูปแล้วก็ เปิดโอกาสให้คนอื่นถ่ายด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้ นะฮะ เพชรบ้านแพงนะครับจากผู้สูงเกียรติ ไม่ได้มาบ่อยนะครับวันนี้ได้มา กับแฟนหนังเท่านั้นเองนะฮะเพราะว่าเราปิดฤดูกาลไปแล้วนะครับเราจะเปิดฤดูกาลใหม่ เมื่อ 20 กันยายน 2568ขอบคุณที่ถ่ายรูปกับผมนะฮะ คนไหนที่ถ่ายรูปกับผมถูกคนเลยนะฮะถูกหวยทุกคนครับงวดที่แล้วครับแขกผู้มีเกียรติ ก่อนหวยออก1 วันมีคนมาถ่ายรูปกับผมนะฮะเชื่อไหมฮะ ตอนนี้คนนั้นยังหาไม่เจอเลยนะครับ น่าจะหลบเจ้ามือโอเคครับขอบคุณครับ มาสวัสดีครับ The Chinese, okay, the Chinese, okay, the Chinese people, referees, the Chinese people, these reporters, okay. Open Cambodia, this open, this Friday, in every a long time is closed, have some afraid to say นะครับ อีกไม่นานเกินรอ this moment, okay. What's your name? Okay. Okay. Where's your father? Okay. Yeah. You see me? Yes. Where's your mother? At your place? Mother, yeah? Where?
เบอร์
Okay. How long time Robinson? Okay. How long time?
ผมเบอร์35ครับ
Okay, no. Yes. I don't satisfy your teeth. You know. Okay. You would like to get up the tickets for seeing Thai All stories today, this evening, okay. Thai All. What do you want?
ขายโอ้งามครับ
เอาปอบอีกว่าเปิดไม้ให้น้องเขาอีกก็ได้ว่าไปปิดไม้ให้กัน <laughs> โอเคลูกไปโอเคนะ เก่งนะเด็กเก่งครับ ชัยภูมิ <laughs> ซึ้งแล้วน้ำใจสาวชัยภูมิ แม่ดอกบัวตูมคนงามเชื่อใจบ่ได้ ลองหนุ่มขอนแก่นอุบลอุดรหนองคาย
ยกมือไส้เจ้า
อ่ะทำไมเหมือนพ่อยานะหนู
โอ้ยจะว่าหน้าตาก็เจ้า
เดี๋ยวพ่อยาถามแบบมีไส้ไหมครับ
ถ้าพ่อยาวตอนวัยรุ่นหน้าตาอย่างนี้แล้วหนูจะบอกแม่ว่ายังไงครับ หล่อกว่า
มา
หล่อ
ลูกเดี๋ยวไปถาม ขยายความ สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
พ่อยาวครับผมมีอะไรจะถามเลย
ฮะ
มีอะไรจะมาทวยกันไหม
ถามเลยครับมา
ถามผมเลย
ถามมามา
เราจะเล่นตลกให้ดู
คุณจิ๊กครับผมนะฮะ
ฮะ
เพราะว่าภาษาอังกฤษมันเป็นภาษาสากล
ฮะ
ทุกคนก็จะได้หมดนะฮะอย่างเช่นว่า
ครับ
เพลงภาษาอังกฤษเนี่ย นะครับน้อยคนน้อยตลกน้อยคนที่สามารถจะร้องเพลงได้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะร้องให้ฟังด้วย
พ่อยาวที่ร้องเพลงภาษาอังกฤษได้นะใครอยากฟังพ่อยาวร้องเพลงภาษาอังกฤษครับปรบมือหน่อยฮะ
ขอบคุณมากครับ คุณไม่ต้องไปเสนออะไรให้เขานะครับถ้าเกิดผมร้องไม่ได้ผมจะอายคนนะฮะ
ครับร้องแล้วแปลด้วยนะ
ครับเพลงแรกนะครับ
เพลงอะไรครับ
Right Here Waiting นะครับแขกผู้มีเกียรติ
Right Here Waiting แปลว่าอะไร
Right Here Waiting เนี่ยหมายความว่า ฉันยังรอได้
นาทีคนรอถ่าย
ทุกเวลา นะฮะ
รูปกับอุ๋งอิ๋ง
ฉันรอคุณได้ทุกเวลา
ออมแอมก็มาแล้ว
Right Here Waiting นะครับเนื้อเพลงก็คือว่า
ออมแอมก็มาแล้ว
Watching the past day after day and slowly goes away. Your voice on life, but it's a piece of the pain. We see your name to never. You can be safe forever. Wherever you go, whatever you do,
อีแหววอีแหววมาแล้ว
I will be right here waiting for you เนี่ย
แปลได้ไหมครับตั้งแต่ท่อนแรกจนท่อน for you
มันมีความหมายนะฮะ
มีความหมาย
Right Here Waiting มันมีความหมาย
ครับ
เอา อุ๋งอิ๋งพอถ่ายกับพ่อแม่ FC
โอเคจ้า